นี่คือตัวจบของตัวจบที่ยึดโทรศัพท์มือถือในรถยนต์จากแบรนด์ BLISSTECH ถ้าเสียไม่ต้องซ่อม เพราะเขาเปลี่ยนใหม่ให้ทันที แถมยังมีรับประกันอีก 2 ปีจากแบรนด์ BLISSTECH
สำหรับที่ยึดโทรศัพท์มือถือในรถยนต์นะครับก็เป็นปัญหาหลายๆคนนะครับไม่รู้ว่าจะใช้ยี่ห้อไหน ไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่า ซื้อมาไม่รู้ว่าจะใช้ดีไหม จะรับน้ำหนักได้ดีหรือเปล่า จะยึดโทรศัพท์ได้ดีไหม แนะนำตัวนี้เลยครับ BLISSTECH D5 ที่ยึดมือถือในรถยนต์ คือเราสามารถปรับหมุนได้แบบนี้เลยครับปลดล็อกตัวเขียวปุ๊บเราสามารถหมุนได้เกิน 360 องศาแน่นอน คือเราจะปรับท่าไหนนะครับ เราก็หมุนไปท่านั้นได้เลยครับ ถ้าเคสโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ มี MagSafe อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถยึดไปที่ตัวแท่นยึดได้เลยครับ คือมันยึดแน่นมากๆนะครับ เวลาขับรถตกหลุมขึ้นลูกระนาดก็ไม่สั่นสะเทือนครับ ถ้าเคสโทรศัพท์มือถือของใครไม่มี MagSafe อยู่ด้านหลัง เขาก็แถมวงแหวนแม่เหล็กตัวนี้ไปให้ครับ คือมันดีมากๆ สามารถรับน้ำหนักได้เยอะ แข็งแรง เพราะวัสดุเป็นอลูมิเนียมครับ แบรนด์นี้ไว้ใจได้ครับ เป็นของคนไทย แถมยังมีรับประกันอีก 2 ปี ถ้าเสียไม่ต้องซ่อม เพราะเขาเปลี่ยนใหม่ให้ทันที หรือจะใช้งานเกินปีกว่าๆ เกือบถึง 2 ปี เขาก็เปลี่ยนใหม่ให้ทันทีครับ ใครหาแท่นยึดโทรศัพท์มือถือในรถยนต์แนะนำของ BLISSTECH เลยครับ ใครสนใจรีบไปกดสั่งได้เลยครับ ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือครับ